มื้อนี้ผู้ข้าสิเว้าเรื่องบุญข้าวสากพี่น้อง บุญข้าวสากเป็นการแต่งพาข้าวให้ผี ในความเชื่อของเซียงอึ่ง มันเป็นฮีตของศาสนาผี ไม่เกี่ยวกับฮีตศาสนาพุทธ แต่นักปราชญ์ชาวพุทธพยายามจะโยงให้เข้ากับศาสนาพุทธพี่น้องเอ๋ย การแต่งพาข้าวให้ผีเนี่ย แต่งตอนแรกในบุญข้าวประดับดิน มื้อดับเดือน 9 แฮม 14 ค่ำเดือน 9 นับจากนั้นมาอีก 15 มื้อ มื้อเพ็งเดือน 10 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 เป็นบุญข้าวสาก เดือน 9 เดือน 10 เป็นเดือนที่อุดมสมบูรณ์ ญาติลูกเต้าเล้าลอนก็เลยอยากแต่งพาข้าวไปหาผีพ่อผีแม่ ผีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผีพ่อโซนแม่โซน ให้เพิ่นได้กิน ได้กินนำลูกนำเต้า คือเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที คันเฮาแต่งเดือน 9 บ่ทัน เฮาก็มาแต่งเดือน 10 ให้เวลา 2 เดือน เจ้าอาจสิยากเวียกเดือน 9 เจ้าก็มาแต่งเดือน 10 เป็นช่วงสารท คำว่าสารทเนี่ย เป็นภาษาอินเดียแปลว่าฤดูใบไม้ร่วง พะนะว่าตามรากศัพท์ แต่ว่าสารทของชาวลาวอีสานล้านช้าง สารทของชาวจีน เป็นการเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษ ชาวลาวก็อพยพมาจากตอนใต้ของจีนเนาะ วัฒนธรรมมันจะใกล้เคียงกัน จีนเขาก็ไหว้เจ้า เฮาก็ไหว้ผีพ่อผีแม่เฮา บัดทีนี้ชาวพุทธพยายามดึงเอาพุทธนิทานธรรมบทตอนนี้เด้อ มันใจความมันมีอยู่ว่ามีชายผู้หนึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ ลาวก็มีเมีย ได้เมียมาหลายปีพันบ่มีลูก บัดนี้พอแต่บ่มีลูก ผู้เป็นเมียก็ย้านผัวปะไปเอาเมียใหม่ ก็เลยขันอาสาไปหาเมียน้อยมาให้ผัวดีๆ เมียก็ได้ <laughs> ย้านผัวไปเอาเมียใหม่ พอแต่เอาเมียน้อยมาปุ๊บ ก็ย้านเมียน้อยได้ดีเกินหน้าเกินตา หาทางกำจัดเมียน้อยดิ ผู้เป็นเมียใหญ่ก็ได้ ทำพิธีทำดีกับเขา อันคันโตท้องยามใดมาบอกเอื้อยเด้อ เอื้อยสิเอายาบำรุงให้กิน ผู้ใดเมียหลวงนะ บัดนี้เมียน้อยก็ถืกใจซื่อเนาะ ท้อง 2 เดือนก็มาบอกเมียหลวงว่าเจ้าของท้อง ผู้เมียหลวงนี่เอายาแท้งให้กิน เอายาลุลูกให้กิน พอแต่กินปุ๊บก็แท้งลุลูกลุเลือดออกทันที ผู้เมียน้อยก็บ่เข้าใจแล้ว ใจซื่ออยู่ว่าบ่ได้เกิดจากเมียหลวง ท้องเทื่อที่สองก็มาบอกเขาอีก เขาก็ยาลุลูกให้กินอีก ก็แท้งออกอีก บัดนี้เริ่มผิดสังเกตว่าบ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว บ่แม่นยาบำรุงครรภ์แล้ว มันต้องเป็นยาแท้งคักๆ ท้องเทื่อที่สามก็เลยบ่บอกนะ ปล่อยให้เจ้าของท้องใหญ่จน 6 เดือน 7 เดือน เมียใหญ่จับได้ สูน ปะโธ่ มึงท้องมาบ่บอกกู จึงมาบังอาจใส่แม่แก่มึงแท้ จับยาแท้งอะกอกปากทันที เฮ็ดให้เมียน้อยตายคาม่าน ตายท้องกลม ก่อนสิใจขาดเมียน้อยเว้าสาปแช่งไว้ กูสินำจองล้างจองผลาญอีเมียใหญ่มึงไปเกิดเป็นไผ กูสินำแก้แค้น ซั่นว่า ชาติต่อมา เมียน้อยไปเกิดเป็นแมว เมียใหญ่ไปเกิดเป็นไก่ ไก่ไข่หน่วยแรกแมวก็มาคาบไข่ไปกิน ไก่ไข่หน่วยที่สองแมวก็มาคาบไข่ไปกิน ไก่ไข่หน่วยที่สาม ไก่รู้ว่าแมวสิมาคาบกินก็เลยบ่ออกจากฮัง กกคาฮังไว้ แมวมันเห็นว่ากกคาฮังบ่ออกจักเทื่อ มันเลยโดดสวบกินถึงแม่ไก่ถึงไข่ตายคาฮัง ไก่ก่อนสิตาย สาปแช่งอีกนะ สาธุเด้อ เกิดชาติหน้ากูสินำจองเวรอีแมวตัวนี้ กูสินำแก้แค้นอีแมวตัวนี้ ชาติหน้าแมวไปเกิดเป็นกวาง ไก่ไปเกิดเป็นเสือ กวางออกลูกตัวแรก เสือก็สวบกิน ออกลูกตัวที่สอง เสือก็สวบกิน ออกลูกตัวที่สาม กวางรู้ว่าเสือสิมาสวบกิน พากันแล่นหนีถึงแม่กวางลูกกวาง เสือนั้นก็เลยแล่นนำสวบกินถึงแม่ถึงลูก ก่อนสิตาย กวางก็เว้าจองเวรจองกรรม ชาติหน้ากูสินำแก้แค้นอีเสือตัวนี้ พะนะว่า ชาติต่อมาเสือไปเกิดเป็นมนุษย์ กวางไปเกิดเป็นยักษ์ มนุษย์ออกลูกผู้แรก ยักษ์ก็มาจับไปกิน ออกลูกผู้ที่สอง ยักษ์ก็มาจับไปกิน ออกลูกผู้ที่สาม รู้ว่ายักษ์สิมาจับไปกิน ผู้เป็นมนุษย์พร้อมกับผัวกับลูกนั้นพากันอุ้มลูกแล่นหนีเข้าไปในวัดเชตุพนมหาวิหาร พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมอยู่ ฮู้ว่าเจ้าของมีที่เพิ่งก็แล่นเข้าไปในวัดในศาลาพุ้นนะ ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า ยักษ์เข้ามาในเขตวัดบ่ได้แล้ว พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสบอกพระอานนท์ว่า ไปเอิ้นยักษ์เข้ามา เฮาสิเทศน์โพดเทศน์ผาย พอแต่ยักษ์เข้ามาแล้ว นั่งเฮียงกันกับมนุษย์นั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็เลยเทศน์สั่งสอนว่า ซุมเจ้าเนี่ยจองเวรจองกรรมกันมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ คันซุมเจ้าบ่ให้อภัยกันนะ สิเป็นอยู่เช่นนี้ตลอดไป บ่จบบ่สิ้น สิฆ่ากันอยู่เช่นนี้บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ ให้อภัยกันซา อย่าจองเวรกันเด้อ บัดนี้นะ มนุษย์ก็เลยให้อภัย ยักษ์ก็ให้อภัย บ่จองเวรกันแล้ว ให้มนุษย์เอายักษ์ไปอยู่นำ เอายักษ์ไปเลี้ยงเด้อ มนุษย์ก็เอายักษ์นั้นมาเลี้ยง แต่ว่ายักษ์นั้นอยู่กับมนุษย์ก็สิลำบาก ก็เลยออกไปอยู่ไฮ่อยู่นา แต่ว่าลาวแฮ่งเป็นผู้ฮู้เกณฑ์ฟ้าเกณฑ์ฝนเกณฑ์น้ำดีน้ำแล้ง ผู้เป็นมนุษย์ก็เลยเฮ็ดนาได้อุดมสมบูรณ์ บ่ฮู้ว่ายามใดสิแล้ง ยามใดสิน้ำดีเด้นะ ก็เลยได้ข้าวหลาย คนทั้งหลายก็เลยมาถามว่าข้าวเจ้าคือได้หลายคักแท้ ก็เลยบอกว่ายักษ์นั่นลาวเป็นผู้บอกว่ายามใดฝนสิตก ยามใดฝนสิแล้ง ซุมข้อยก็เฮ็ดตามลาวบอก คนทั้งหลายก็เลยพากันเอาอาหารแนวอยู่แนวกินไปให้วัด โอ้ ไปให้ยักษ์ <laughs> ยักษ์เขาเอาปลาอาหารก็หลายหลาย ยักษ์ว่า โอ้ย ข้อยกินบ่ไหวดอก ซุมเจ้าอย่ามาให้ข้อย เอาไปถวายพระอยู่วัดพุ้นเด้อ ประชาชนทั้งหลายก็เชื่อยักษ์ ก็เลยเอาข้าวทั้งหลาย เอาอาหารทั้งหลายไปถวายพระ ข้าวอาหารก็เต็มศาลา ให้ถวายแบบว่าไม่ให้ระบุว่าถวายพระองค์ไหนนะ มันหลาย ก็เลยเฮ็ดเป็นสลากจับซะ ให้โยมนี่จับสลากว่าสุมเจ้านะ จับถึกพระองค์ใดก็เอากับข้าวสุมเจ้านะไปถวายพระองค์นั้น เป็นฉลากภัต ภัตคือภัตตาหาร ทำฉลากภัตตาหาร ก็เลยโยมก็เอาสลากมาจับ จับได้พระองค์ใดก็ไปถวายองค์นั้น ก็เลยเป็นมูลเหตุให้เกิดบุญฉลากภัต บุญสลาก พะนะว่า ไทยอีสานก็เพี้ยนมาเป็นบุญข้าวสาก ข้าวสลากมาเป็นข้าวสาก พะนะว่า อันนี้นักปราชญ์ชาวอีสานพยายามโยงให้มันเข้ากัน แต่ในความรู้สึกข้อยว่าข้าวสากก็คือข้าวสาก ข้าวฉลากก็คือข้าวฉลาก มันคนละอันกัน ข้าวสากคือไปแต่งพาข้าวให้ผี ข้าวสลากคือเอาข้าวไปถวายให้พระ ให้หลวงพ่ออยู่วัด อย่าดึงมาเข้ากัน ดึงมาเข้ากัน เพราะว่ากลัวคนว่าเอาไปแต่งข้าวให้ผี มันเป็นเรื่องงมงาย มันเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อถือ คุณไปแต่งให้ทำไม อยากอายนะ ก็เลยพยายามดึงเอาพุทธประวัติมาเกี่ยวข้อง เขาว่าบ่ต้องอายดอก แต่งข้าวสากนะมันเป็นแต่งให้ผีบรรพบุรุษเฮา มันแสดงถึงความกตัญญูกตเวที คนจีนเขาก็เฮ็ดก็ สุมเจ้าก็ยังเฮ็ดก็ เขาไหว้เจ้าไหว้ผีบรรพบุรุษ เขามีฮอดป้ายวิญญาณ เขาบ่อายก็ เขาสิไปอายเฮ็ดหยัง คนจีนเขาเจริญรุ่งเรืองเลี้ยงเลี้ยมคืออย่างนี้ เขาเป็นคนกตัญญูนะ ฉะนั้นเราก็ทำต่อไป ไม่ต้องอาย บุญข้าวสากในทัศนะเซียงอึ่งเป็นดังนี้แล สวัสดีครับ